อ่ะก็สวัสดีนะครับเด้อวันนี้ได้มาพอกับช่างจ่อยร้อยกิโลอ่ะสวัสดีพ่อแน่ช่าง
สวัสดีครับสั่งจอยหลายกิโลนะครับนี่เด้อตัวจริงเสียงจริงนี่แหละ
อ่านี่ครับ อืมอ่า อ่าเอาละเอาบัดนี้ครับพี่น้องที่มาเบิ่งไอ้เครื่องนะเครื่องที่เพิ่นแบบ ขุดมาแตะซากว่าไอ้ตั้งแต่สงครามโลกที่สองพี่น้อง เนี่ยครับประเทศเบิ่งสภาพนี่แหละ สภาพนี่แหละ ตอนนี้ช่างไอ้ร้อยกิโลเพิ่นกำลังไอ้สีถอดออกมาปล่อยมาทำความสะอาดอันนี้เขาเอิ้นเครื่องอันไหนช่างเนี่ย
มีที่ไรสิ
ดีที่ร้อยสิบ อืมเนี่ยครับ คันลูกค้าคนใดมาสนใจครับก็โทรเขามาสอบถามโทรเขามาสั่งจองได้นะครับเด้อนี่แหละสภาพนี่แหละ แล้วบัดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนเพิ่นแปลสภาพแล้ว เพิ่นสิประกอบแล้วจังสิให้ เบิ่งอีกที่นึงนะครับ ว่ามันสิเป็นแบบไหนที่เฮ็ดออกมาแล้ว นี่แหละครับ สภาพนี่แหละ นี่แหละเครื่อง อันที่นี่ก็ไว้วางพักหม้อน้ำ เนี่ยวางเพิ่นลือออก นี่แหละ ที่เพิ่นลือออกนี่ก็เป็นก้านสูบปอกสูบ นี่จะเบิ่งพูดพากันเบิ่งรถสภาพมันพี่น้องนี่แหละเครื่องบ่มีหยังเด้ นี่โกนจุ้งปึ้งสิเลยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลังสิ ไอ้คัด อาบน้ำแปรงหรือว่าคัดสวีวันให้อะนะแถม สิให้คัดสวีวันให้มันงาม เดี๋ยวจังเบิ่งถ้าเบิ่งอีกคลิปหนึงนะครับเด้อที่เพิ่นสิมานั่นจังสิมาถ่ายเบิ่งอีกอีกอีกคลิปหนึง คือคลิปนี้เอามาให้เบิ่งสภาพแบบ บ่ท่านอาบน้ำบ่ท่านขัดสีสีสีแว่นยังให้เพิ่น อีกที่ใดก็สั่งจอยละกิโล
ร้อยสิบ
อีกที่ร้อยสิบเนี่ยครับเพิ่นกำลังขัดกำลังแปลงด้วยเนี่ย เนี่ยพี่น้อง วิธีการเพิ่นซ่อม มันก็แยกหัวน้ำหูไปคัดให้มันสะอาด เดี๋ยวจงพอกันอีกเบิ่งอีกคลิปนึงนะครับเด้อว่า คลิปนี้เนี่ยไม่เบิ่งแบบสภาพแบบ ขุดมันแต่สงครามโลกที่สองตัวเนี่ย โอ้ย วันนี้ อีกคลิปหนึ่ง สิมาถ่ายเบิ่งตอนที่เพิ่นสิมาประกอบ เดี๋ยวเพิ่นมาพ่นแต่ว่าว่าง่ายว่า สุบชีวิต เขาขึ้นมาไหมอ่ะนะ อ่าแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนิดนะครับนะต้องโปรดติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับนะคลิปที่เพิ่นสิมาแปลงโสมชุบชีวิตของ ของคนเนี่ย ขึ้นมาใช้ชีวิตใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้น้ำแค่นี้นะครับเด้อคลิปไอ้สำหรับคลิปนี้ก็เลยจังได้ก็ อ่านขัดถืออกถือใจก็กดติดตามช่องพ่อน้องแป้งน้ำตะคนแน่เด้อครับครับช่างใจร้อยกิโลอ่ะสวัสดีเพิ่นแน่เด้อบัดนี้เด้อ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ